คลิปนี้พี่ออโต้จะพาทุกคนไปเที่ยว EGAT Learning Center หรือศูนย์การเรียนรู้กฟผ.สำนักงานกลางกันครับ จะสนุกตื่นเต้นแค่ไหน ไปเที่ยวพร้อมพี่ออโต้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรา
พวกเราออโต้อะตอมทีวีนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่ออโต้
อยู่ที่ EGAT Learning Center หรือกฟผ.นะครับ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ เราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ที่สำนักงานกลางบางกรวยนะคะ วันนี้นะรอบนี้เนี่ยเรามากันนะ เราจองทั้งหมด สองเดือนใช่กว่าที่เราจะได้มานะคะ
สองเดือน
ดังนั้นเนี่ยเราจะเข้าไปดูกันนะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตามพวกเรากันไปเลย
ตามมาตามมา
ไปเลยค่ะพี่ออโต้น้องอะตอม ไป ไปถึงนะคะ จุดแรกของเราก็คือจุดลงทะเบียนนะคะ ไปถึงต้องลงทะเบียนนะคะ แล้วก็รับป้ายแขวนคอก่อนนะคะ โอเค ระหว่างที่เรารอเข้านะคะ ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีเป็นที่กดน้ำนะ แล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านหลังให้ใช้บริการ แล้วก็นี่ จุดชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ไป เดี๋ยวเราจะไปดูจุดชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยากัน ไปทางนี้นะ ไปดูเปล่าจุดชมวิว นี่ตรงนี้เขามีเป็นห้องอาหารด้วยนะคะ สามารถมาทานอาหารได้ โอเคไป นี่เรือด่วนแล้วก็สะพานพระรามเจ็ดเนาะตอม เมื่อกี้เราเราขึ้นสะพานนี้มาเปล่า ใช่ใช่ไหม
ใช่
เราขึ้นสะพานนี้มา ตอนนี้นะคะ ระหว่างรอนะคะ เวลาเรามาลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะได้บัตรแบบนี้นะ เป็นของผู้ใหญ่นะคะ แบบนี้นะบัตร
เดินขึ้นมาต่อหน้าได้เลยนะครับ หยิบการ์ดคนละหนึ่งใบหยิบเสร็จแล้วไปลงทะเบียนที่
ให้เขาหยิบเอง น้องหยิบเอง
หยิบเองกันไปหยิบเอง สีเขียวแบบนี้นะครับ จะเป็นทางออกสู่ประตูหนีไฟแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของทางเจ้าหน้าที่นะครับ
แฮปพูดกัน happy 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 happy
ไปค่ะ ห้องนี้ โลกใหม่ไร้คาร์บอนไปเลย ห้องนี้จะเป็นกระจก
ว้าว
ไปแล้วเท่ากับว่าเราจะมีเวลาในตัวนี้
โซนนี้นะคะจะมีภาพยนตร์ โฟร์ ดี ให้เราได้ดูกันนะคะ เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดก๊าซคาร์บอนนะคะ ในชั้นบรรยากาศ แล้วก็ส่งผลยังไงกับโลกเราบ้างค่ะ ห้องต่อไปนะคะ คืนสู่สมดุลนะ ห้องนี้จะมีเกมให้เด็กๆสร้างบ้านนะคะ แล้วก็มีเมืองอัจฉริยะค่ะ
ตี เห็นเห็นใบไม้ไหมลูกตอมเห็นต้นไม้ไหม ต้นไม้สีอะไรคะ
นี่สีแดงอยู่นี่
โอ้ยจาก เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ห้องนี้นะคะ ห้องสายน้ำแห่งความภูมิใจ พูดถึงภารกิจผลิตไฟฟ้านะคะ จากป่าสู่ต้นน้ำ
แล้ว
โซนนี้นะคะ สร้างสมดุลคาร์บอน เรียนรู้ที่มาของไฟฟ้าและการจัดการคาร์บอนต่างๆค่ะ เด็กๆก็จะมีเกมให้เล่นด้วยนะคะ ห้องนี้
ไหนไหน
มันมีสองฝั่ง
ห้องต่อไปนะคะ โลกที่ยั่งยืน สำรวจพลังงานไฟฟ้าทั่วโลกนะคะ ว่ามีพลังงานไฟฟ้าแบบไหนบ้างนะคะ ห้องสุดท้ายแล้วค่ะ แสงนิรันดร์นะคะ เป็นบทสรุปของการเดินทางตามหาแสงและการรวมพลังของเหล่าอวตารเด็กๆนะคะ จะได้แสงแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ
จบแล้วไปช้อปปิ้งกัน
จบแล้วไปช้อปปิ้งกัน
ไปเลยซื้อของที่ระลึกกันเถอะ
ก็จบไปแล้วนะครับ กับการมาเที่ยวกฟผ.นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ศูนย์การเรียนรู้ที่นี่นะคะ มีทั้งหมด เจ็ด โซนด้วยกัน พี่ออโต้ชอบโซนไหนมากที่สุดครับ
ใช่ โซนที่สองครับโซนที่มันเป็นถ่ายภาพครับ
อ๋อ เป็นคาร์บอนใช่ไหมครับได
ภาพถ่ายใช่คาร์บอน
เป็นโรงห้นังไม่ใช่เหรอ
เป็นโรงหนังนะนะอ่า
ใช่เป็นโรงหนัง
ต้อง
โอเค
ต้องสงสารสัตว์อะ
สงสารสัตว์ที่ตายเพราะคาร์บอนเยอะใช่ไหมโลกร้อนใช่ไหมลูก
อ๋อ ใช่แล้วนะคะ ก็สนุกมากๆเลยนะพี่ออโต้นะ
ครับ
นั้นคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe ให้พวกเรา
ออโต้
ตามทางทีวี
เย้
เย้
เก่งมากตบมือ